ย่านนี้ก็เป็นแบบ เดินเล่นนะครับ เดินเล่นชิลๆมีร้านขายของเยอะแยะมากมายนะครับ พวกวัยรุ่นอะไรชอบมาเดินนะครับ ย่านนี้ อันนี้ก็เป็นย่านที่ วัยรุ่นชอบมาเดินเที่ยวนะครับ ช่วง กลางคืนช่วงเย็นๆนะครับ เช้าก็มีครับ แต่วันนี้มาวันจันทร์ครับ ร้านหลายร้านก็ ปิดนะครับ ก็อยู่ติดๆกับป้อม นะครับ เนี่ย ป้อมฮวาซองเฮกุงนะครับ เงียบสงบมาก เรามาไม่ถูกวัน เจอร้านอาหารไทยด้วยครับ เขียนว่า แทกุกอึมชิก วันนี้เงียบสงบมาก ไม่มีสาวๆให้เราดูเลย เพราะว่ามันเป็นวันจันทร์ เขาก็ไปเรียนไปทำงานกันหมดนะครับ มาผิดวันครับ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน พลาดเลยเรา น่าจะเย็นๆครับ ถึงจะมีคนมาเดิน ถ้าเป็นวันธรรมดา แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์น่าจะมี คนมาเดินตลอดวันเลย มีตุ๊กตาด้วย เป็น ส่วนมากในซอยนี้ก็จะ ขายพวก ของกิฟต์ช็อปน่ารักน่ารักนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกสาวๆมาเดินอะไรอย่างเงี้ย ชายพาแฟนมาเดิน แล้วก็จะมีร้านขนมร้านกาแฟนะครับ ส่วนมากนะครับแถวๆนี้ร้านอาหารด้วย สีสัน ร้านในซอยนี้ก็จะ สี คล้ายๆแบบ สไตล์พาสเทลเนี่ยครับสีพาสเทล มาดูการตกแต่งร้านของเขาไปนะครับ วันนี้ Photo Lab Selfie Studio ร้านถ่ายรูปแบบนี้ยังมีอยู่นะครับ ที่เกาหลีมีเยอะด้วยนะครับ ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ ส่วนของไทยก็เจ๊งไปหมดนะครับ เปิด ตั้งแต่มีโทรศัพท์ถ่ายรูปเขาก็ไม่นิยมนะครับ แต่ที่เกาหลีนี่ยังมีเยอะมากนะครับ ร้านแบบนี้ ยังจะทุกให้เห็นเกือบทุกที่ครับ ที่ละหลายร้านด้วย Good Buddy Store.